กิจกรรมสหายสุราโปรเจกต์เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ เจ็ด ปีบ้าน ML Music Lover ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมลีลา ห้า ท่านแรกที่ชนะใจกรรมการกันเลยดีกว่าครับ
จะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปาน
มามาแกมา วันนี้บ่หมดขวดฉันให้แกกลับดอกเด้อ
ได้เลยแก แต่กระโทกบ้านฉันนี่เขากินเป็นไหดอกเด
โอ้หวัดดีหวัดดีสหาย
สวัสดีจ้า
ชนชนชนสหายชนไม่กลับยันวาง
มามาแกมา วันนี้บ่หมดขวดฉันให้แกกลับดอกเด้อ
ชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปาน
เลิศรสบลันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์กัน ก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวัน เมาเมา
เพื่อนกินละหาให้แล้วแต่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจทุกอ้ายกันเลยเลยน้ำมีดีกีสื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอัมพลาดื่มฝันอัมพรอารมณ์ชมดาวเอื้อมเด็กบางดวงลวงพลาวมาโลมมาเล่าสมใจทุกคืน
เอาอารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โอเลี้ยงยังเมาไม่พอแม้นมรณะเพราะเราหยิบยืน
ท่านสุนทรภูชิตโบราทัศน์อยากยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์เม รัย
แดดลมลมแผ่วมานางชนแก้วริมคลองก็มีบันดีสีทองก็มีบันดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชาจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีลำไหลเลี้ยงดวงไทย สหายสุรา